สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง 4 ฮานอยนะครับทำเป็นแยกนอยให้แต่ละรอบนะครับ ก็จะเป็นนอยกาชาดนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2567 นะครับผม ก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับ แนวทางตัวเลขทุกๆแนวทางนะครับน้องแอดทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับนะครับ พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดนะครับอาจจะเป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่งผ่านแวะเข้ามาเจอเนาะในคลิปนี้นะครับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับหรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายสอบถาม กันได้นะครับพี่ๆสำหรับเมื่อวานนี้นะครับแนวทาง ฮานอยกาชาดนะครับให้1กับ5นะครับผลที่ออก75200นะครับรอบนี้1ไม่มาเนาะ1ไม่มาใครเอา5ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่52ตรงๆนะครับ เสียดาย3ตัวเนาะ7กับ1นะครับ อันนี้512เนาะ752นะครับ นอยพิเศษ82ให้8กับ2นะผลที่ออก94546นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆรอบนี้หลุดไปเนาะ ฮานอยปกตินะครับ35นะครับให้3กับ5ผลที่ออก32707นะครับพี่ๆอันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับพี่ๆ27เนี่ย27เนี่ยผมเน้นรอบนี้นะครับพี่ๆดู เนี่ย นะครับเน้นรอบนี้27นะครับเขามาออก ทางนี้นะครับน้องน่าเสียดายนะครับ ฮานอย VIP นะครับให้5กับ1ผลที่ออก99149นะครับรอบนี้ใครรูดที่1เข้าไปที่1991เน้นๆนะครับแล้วก็มาสายรูดเนาะ ก็สรุปแล้วนะครับ มาตัวเจาะเนาะ นะครับรอบฮานอยกาชาดกับฮานอย VIP นะครับหลุดไป2รอบนะครับพี่ๆรอบพิเศษกับรอบปกติเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเนาะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะนะครับ กาชาดรอบแรกนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ เลข1เลข7สายรูดนะครับให้ไปที่เลข7 70 72 75 10 12 15 3ตัวให้ไปที่1 7 2นะครับ นะครับผม ฮานอยกาชาดนะครับ ส่วน ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษได้เลข0กับ เลข2นะครับพี่ๆสายรูดให้ที่เลข2นะครับเมื่อวานนี้ก็ให้รูด2เนาะแต่ไม่มานะครับในรอบนี้ วันนี้ก็ยังเด่นอยู่นะครับพี่ๆ01 04 05 21 24 25 3ตัวนะครับ0 2 5นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับนอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ VIP นะครับ ก็จะเป็นฮานอยปกติกับ VIP ปกติ นะครับเดี๋ยวนะครับปกติให้เลข8นะครับ เลข8กับเลข0นะครับนะครับพี่ๆเสียงฟ้าร้องแต่เช้าเลย8กับ0นะครับรูด8นะครับผม04 06 05 84 85 86นะครับ3ตัว086นะครับผม ฮานอย VIP ได้เลข 6 กับ 0 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 6 01 04 09 61 64 69 3 ตัวให้ไปที่ 06 064 นะครับพี่ๆเนาะ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับ4ฮานอยเนาะชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับน้องแอดก็ทำไปตามสูตรคำนวณแล้วก็เอาแนวทางตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ